เป็นลมพิษผื่นขึ้นต้องกินยาแก้แพ้ทุกวัน แต่ตอนนี้ลมพิษไม่ขึ้นแล้ว ความสามารถพิเศษของเบต้ากลูแคนซึ่งเขาจะไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เป็นเซลล์สำหรับสร้างภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ ต่างงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาจะมีพื้นผิวที่มีความชอบที่จะจับกับเบต้ากลูแคนโดยเฉพาะ ความสามารถในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมและป้องกันการติดเชื้อเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่เซลล์เม็ดเลือดขาวไม่มีวันเหนื่อยล้า ความสามารถในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันสูงมาก เซลล์ภูมิคุ้มกันสำหรับผิวหนังแข็งแรง ส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันทั่วร่างกายแข็งแรงด้วย อาการที่เกิดจากภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือภูมิคุ้มกันลดลงจะดีขึ้นดีขึ้น โดยเฉพาะเบต้ากลูแคน 1316 เป็นเบต้ากลูแคนโครงสร้างเดียวที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน และดูแลผิวพรรณได้อย่างดีเยี่ยม เบต้ากลูแคนเป็นอาหารที่ได้จากธรรมชาติซึ่งแพทย์ทางเลือกแนะนำให้กับกลุ่มคนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือคนที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดมะเร็ง ใช้ในการกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกายและใช้ในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าในร่างกาย เบต้า 1316 กลูแคน